ติดดาวไทม์แอนฟิลด์ครับ ติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์เอามาฝากพี่ๆเช่นเคยอีกแล้วครับ กลับมากันแล้วครับพี่ๆครับกับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ นัดแรกครับวันนี้ครับเลือกมา หนึ่ง คู่นะครับหน้าช่องหน้าเชียร์ครับเป็นคู่ของเยอรมันกับทางด้านของเดนมาร์กครับแต่ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์ครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่ได้เปิดใจเข้ามาในครอบครัวของไทม์แอนฟิลด์ครับอย่ามัวรอช้าครับพี่ๆครับเมื่อวานนะครับ over score ครับแตกกันมาอีกแล้วครับสำหรับชุดของไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟ ห้าสิบเอ็ด วันแล้วครับพี่ๆครับ ห้าสิบเอ็ด วันแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของไทม์แอนฟิลด์ด้วยนะครับ แอท ที เอ็ม ศูนย์ เก้า อย่าลืมนะครับพี่ๆครับอย่ามัวรอช้าเดินทางเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับเยอรมันครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการที่พวกเขาเป็นแชมป์กลุ่ม A ครับส่วนในด้านของเดนมาร์กเองเนี่ยนะครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการที่รั้งอันดับที่ สอง ของกลุ่ม C ครับและ Head to Head ในการเจอกันก็เป็นทางด้านของเยอรมันเก็บชัยไปได้ หนึ่ง เกมเดนมาร์กเก็บชัยไปได้ หนึ่ง เกมจาก ห้า เกมที่ผ่านมาครับเสมอกันไปถึง สาม เกมครับรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับเยอรมันครับภายใต้การทำทีมของยูเนียนนาเกมันครับยังทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องครับโดยผู้เล่นหลักๆที่พวกเขาจะใช้ในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นทางด้านของโทนี่ครอสครับจามาลมูเซล่าอินคายกุนโดกันฟอเรสเวิร์ดและนิคลาสฟูคุกครับจัดว่าเป็นชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดในปัจจุบันครับและดูผลงานค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวครับส่วนฝั่งของเดนมาร์กครับภายใต้การทำทีมของเคสเปอร์ไฮยิมมันนะครับพวกเขาเนี่ยก็มีเกมรุกที่ดีมีเกมรับที่ดีครับเข้าสู่รอบนี้มาได้ไม่ใช่การฟลุกนะครับตัวผู้เล่นหลักๆครับที่ใช้ก็จะเป็นชุดเดิมครับโทมัสเดลานี่ครับโยมาคิมเมเล่คริสเตียนอีริกเซนครับฮารามุสฮอยลุนและโยนันสวินนะครับดูแล้วเกมนี้ครับเยอรมันได้เปรียบในทุกแง่มุมอยู่แล้วครับแม้ยังมีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพครับแต่การรับมืออย่างทีมอย่างเดนมาร์กครับไม่น่าจะใช่โจทย์ที่ยากเกินไปสำหรับพวกเขาครับและภาพรวมกับรายการนี้ครับเดนมาร์กเองก็ยังถือว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ครับฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้ครับขอพาพี่ๆไปเชียร์ทางด้านของ อินซีเรกดูแล้วเผ็ดเดือดแน่นอนครับและติดตามตัวอื่นจะเป็นอะไรครับชุดของไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟเราเสิร์ฟกันเป็นวันที่ ห้าสิบสอง ครับวันนี้ครับจะมาในรูปแบบไหนติดตามได้ใน Academy ของ Time and View เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับพี่ๆครับสวัสดีครับ